ดีครับวันนี้ผมชื่อว่าลักกี้ ผมจะมารีวิวนะครับ นี่คือผมนะครับ ผมอายกล้องมาก แต่วันนี้ผมจะมาทำรายการหมาบาสนะครับ ส่วนตรงนี้ตอนนี้หมาบาสส่วนตรงนี้บาสไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวผมถือก่อนนะ เดี๋ยวผมถือก่อน ตอนนี้บาสไม่อยู่บ้านนะครับ เห็นไหมจักรยานไม่อยู่เลย ถ้าบาสอยู่บ้านเนี่ยเขาจักรยานอยู่แล้ว ก็วันนี้จะมารีวิว รีวิว รีวิวครับ ผมจะชื่อลักกี้ครับ ลักกี้ ตัวนี้ผมใช้ตากล้องคนหนึ่งครับ ถ่ายนะครับ ไม่รู้เป็นใครนะครับ แต่ก็ต้องถ่ายก่อน เดี๋ยวปิดแฟลชก่อนนะครับ แฟลชมัน ปิด โอเค ผมปิดแล้ว ตอนนี้ให้ตากล้อง ตากล้องถ่ายนะครับ ผมไม่บอกหรอกชื่ออะไร แต่ผมจะมารีวิว รีวิวว่าผมน่ารักขนาดไหน ผมมีความสามารถครับ เพื่อนๆครับ จับมือหน่อยครับโอ้ยคันว่ะ ผมไม่จับมือคุณหรอก อืม โอ้ยอ่าฉันเสียงเปลี่ยนได้โอ้มฉันเปลี่ยนเปลี่ยนได้เนาะอืมอย่ามัน